คำถามก็มีอยู่ว่าถามตำรวจแม่สอด หรือตม.แม่สอดขอประทานโทษ มึงไม่รู้เชียวหรือว่าไอ้พวกจีนเทาที่อยู่ริมชายแดนเนี่ยยังมีใครบ้างตำรวจแม่งรู้ทุกเรื่อง แต่มึงแกล้งหลับตาข้างใช่ไหมพวกมึงรับเงินเขาอยู่เพิ่แม่งเป็นไอ้ซิงซิงเรื่องมันดังขึ้นมาก็เลยต้องเฮ้ยมึงรีบเอาตัวออกมา เพราะฉะนั้นแล้วโซเชียลมีเดียของจีนมันบอกว่าแค่2 วันได้ตัวแล้วแสดงว่าตำรวจรู้เห็นเป็นใจด้วย เรื่องจริงตำรวจแม่สอดกองบัญชาการภาค 6พวกคุณอับอายขายหน้าหรือเปล่าพวกคุณเนี่ยละแม่งคือตัวการทำให้ประเทศไทย แม่งสูญเสียเงินรายได้จากชาวจีนที่มาเที่ยวประเทศไทย 5,000 กว่าล้านบาท ใครจะรับผิดชอบ แล้วอุงอิงอ่ะคุณจะรับผิดชอบไหมเงียบสนิทไม่พูดเที่ยเลยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวว่ายังไง เงียบสนิทพรรคฝ่ายค้านไอ้พรรคประชาชน ว่ายังไงแม่งเงียบสนิททุกอย่างแม่งเงียบสนิทปล่อยให้ประเทศไทยแม่งชิบหายไปป่วงไป วรนุชจริง ๆ เดี๋ยวนี้ไม่มีเรื่องวรนุชอะไรที่ทำให้ผมตื่นเต้นเลยแม้แต่เดียว เพราะว่ามันก็เป็นวรนุชของมันอย่างนี้มานานแล้ว ประเทศไทยแม่งจบแล้ว จริงๆนะผู้ชม จบจริงๆสวัสดีครับ